ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองเต่า ทางโรงเรียนได้จัดมาตรการคุมเข้ม เกี่ยวกับความปลอดภัยการเดินทางไปกลับของนักเรียน โดยมีการตรวจเช็ครถรับส่งนักเรียนเป็นประจำ ทางโรงเรียนได้จัดครูเวรขึ้นรถรับส่งนักเรียน และจัดครูเวรยืนประตูรับนักเรียน
ไปกันจ้า ไปรับนักเรียนกัน
เนื่องจากช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ของโรคระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนจึงทำการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียนทุกครั้ง ก่อนรับประทานอาหารและขึ้นเรียน นักเรียนจะล้างมือตามขั้นตอนอย่างถูกต้องทุกครั้ง เว้นระยะห่าง และสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ใกล้ชิดกัน การจัดการเรียนการสอนหรือกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ทางโรงเรียนได้มีวิธีป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด Love Me Safe ฉันรักที่จะปลอดภัยกับทุกเรื่อง รวมถึงความปลอดภัยในการขับรถด้วยค่ะ โรงเรียนบ้านหนองเต่า ขอขอบคุณค่ะ